สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครัวเจเจไลฟ์สไตล์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาทำเมนูปลาปลานะจ๊ะปลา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 จ้า แรกก็ทำการบั้งนะคะ เขาเรียกว่าบั้งปลากันเลยนะจ๊ะ บั้งปลาจ้ะ
ทำการยัดไส้นะคะ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป
ยัดไส้ปลาเสร็จแล้วเราก็จะปรุงนะคะ ปรุงเครื่องจ้ะสำหรับครัวเจเจไลฟ์สไตล์นะคะ ก็จะใส่แค่รสดีนะจ๊ะ ปรุงเครื่องแค่รสดีนะ ปรุงเครื่องแค่รสดี ก็ลูบๆนะจ๊ะ ลูบๆ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ ปรุงเครื่องแค่รสดีนะคะ ทารอบๆตัวแค่นี้นะจ๊ะ ปรุงเครื่องแค่รสดีจ้ะ ก็เตรียมไปนึ่งได้แล้วจ้ะ
นะคะ ใส่หม้อซึ้งนะคะ เอาปลานะคะ วางจ้ะ
หัวกับหางนะจ๊ะ ก็เอาผักลง ลง ผักโปะเลยจ้ะ แล้วแต่เราจะกินผักอะไรนะจ๊ะ ก็เอาลงไปเลย ผักไปเลยจ้ะ ผักตามใจเรา
ปิดฝานะจ๊ะ รอน้ำเดือดรอปลาสุกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็ตักออกมานะคะ
เราต้องใช้สองมือนะคะ เดี๋ยวจะต้องใช้สองมือตัก
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นึ่งปลา by ครัวเจเจไลฟ์สไตล์จ้า